สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้ เอก็ชวนเพื่อนๆมาทัวร์บ้าน holiday กันนะคะเดี๋ยวจะรีวิวให้ดูนะคะว่า บ้าน holiday ในเกาะ Texel เนี่ย มันดีกว่ารอบที่แล้วหรือเปล่ารอบที่แล้วเราไปเซลอนรมปตนะคะแถวแถวเซลอนนะคะเดี๋ยวเรา ไป รีวิวกันดูนะคะว่าข้างในมันเป็นยังไง นะคะเพื่อนๆ ก็ ลุงฮันเขาก็จะเอาบ้านหลังนี้นะคะจริงๆแล้วบ้านแบบนี้ก็มี แบบนี้ก็มีนะคะแต่เรา มันไม่มีเหมือนประมาณว่ามันไม่มีเออ เขาเรียกอะไรอ่ะ มันไม่มีซาวน่าอะไรอย่างเงี้ยลุงฮันแกไม่เอานะคะแกจะเอาบ้านที่มีซาวน่าจริงๆแล้วมันเข้าประตูข้างหน้าได้นะคะเดี๋ยวแต่ว่าเอจะพาไปเดินอ้อมไปประตูข้างหลังดีกว่าไม่แน่ใจว่าประตูข้างหน้าลุงฮันแกปิด หรือยังนะคะ บ้านตรงนี้มันจะเหมือน เดี๋ยวเราพาเพื่อนๆเข้าไปดูนะคะ บ้านตรงนี้มันจะเหมือน เอ่อ รอบที่แล้วเดี๋ยวที่เราพาเพื่อนๆรีวิวนะคะที่โรมโปสอ่ะ พาทัวร์บ้าน holiday รอบนี้เราก็พามาทัวร์เหมือนกัน นะคะพามาทัวร์บ้าน holiday ในเกาะ Texel กันนะคะ ก็จะประมาณนี้ นะคะข้างหลัง คือ เราจะเข้า ประตูหลัง ก็ได้ประตูหน้าก็ได้นะคะ ตรงนี้จะเป็นพอเข้าประตูหลังเสร็จก็ ไปข้างบนได้เลยนะคะมาดูด่านแรกเลยนะคะ ด่านแรกเลยมีอะไรมั่ง นะคะ ด่านแรกเลยเจอมาก็ ที่เมืองนอกนี่ก็ จะเป็นแฝง แผง ไฟ นะคะ แผงไฟ นะคะ แล้วก็ เอ่อ นี่ ก็จะเป็น ของเรา <laughs> กระเป๋าของเรา นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็น ห้องแรกเลยนะคะห้องนอน ข้างล่างห้องแรกเลย นะคะนี่คือห้องนอนข้างล่างห้องแรกเลย ถามความรู้สึกของเอคือเอเดินสำรวจไปรอบหนึ่งแล้วเอมีความรู้สึกว่าที่นี่สะอาดกว่า สะอาดกว่า รอบที่แล้วนะคะรอบที่แล้วไม่ค่อยสะอาดเลยคือเขาไม่ได้เปลี่ยนผ้าปูไม่ได้เปลี่ยนอะไรให้เรา หมดเหมือนรอบนี้รอบนี้เขา ทุกอย่างสะอาดหมดเลยนะคะ นะคะทุกอย่างสะอาดหมดเลย ห้อง อันนี้เหมาะแล้วห้องน้ำเขานี่กว้างมากเลย นะคะเพื่อนๆค่ะ พาไปดูห้องน้ำเนี่ย ห้องน้ำเขาโหแบบ กว้างมากเลยนะคะ เนี่ย กว้างแบบ คือ คือเราว่าเขาทำห้องน้ำเราว่าในความรู้สึกเราเราว่าเขาทำพื้นที่ห้องน้ำเยอะเกินนะคะ ห้องน้ำเขาโหแบบ เลิศอะ พอๆกับห้องนอนเลย นะคะ เดี๋ยวเราไปดูห้อง รับแขกกันนะคะ ก่อนจะดูห้องรับแขกเรามาดู จะมีห้องน้ำตรงนี้อีกห้องหนึ่ง นะคะ เนี่ยห้องน้ำตรงนี้อีกห้องหนึ่ง เราถึงได้บอกว่าเขาทำห้องน้ำเยอะมากเลย นะคะ ก็ ห้องตรงนี้ เป็นห้องที่ เอ่อซักผ้านะคะมี เครื่องซักผ้า ปั่นผ้าไปในตัว แล้วก็จะมี เตารีด มีเตารีดให้ด้วยดีไหมอะ มีนี่ค่ะ มี เอ่อเครื่องดูดฝุ่น อันนี้ของเด็ก มีที่นอนของเด็กแล้วก็มีพวกร่มพวกอะไรอย่างนี้ก็มีให้ นะคะมีเก้าอี้ผ้าใบ นะคะ คือสะอาดอ่ะบ้านนี้บอกไว้เลยว่าสะอาดกว่าบ้าน บ้านที่เราไป holiday ที่ผ่านมานะคะ สะอาดมากเลยอันนี้คือห้อง รับแขกนะคะห้องรับแขกออกมาก็จะหน้าตา ประมาณนี้นะคะเพื่อนๆนี่คือห้องรับแขก นะคะนี่ประตูอีกอีกอันหนึ่งที่เราบอกว่ามันเดินเข้าตรงนี้ได้สามารถเข้าตรงนี้ได้นะนี่คือประตูอีกด้านหนึ่ง นะคะนี่ก็คือห้องรับแขก นะคะเพื่อนๆให้เพื่อนได้ดูอ่ะ นี่ นะคะ นี่ก็คือห้องรับแขกอันนี้ก็คือเหมือนประมาณว่าระเบียงชั้นบน นะคะ ตรงนี้ก็ ทีวี ข้างล่างก็จะเป็น เตาผิง เตาไฟฟ้า นะคะอันนี้ อันนี้ฮัน say hi
สวัสดีครับ Kijk eens hier boven, kijk eens. Kom.
You have seen
Nee, hier, kom maar eens kijken. Je hebt niet.
อ่ะ ไหน อ๋อลุงฮันเขา จะปิด ม่านโอเคโอเคมันสามารถปิดได้ ปิดลงได้ อ่ะ complete นะดูมา
Compleet.
เนี่ย มันสามารถปิดลงได้ ค่ะ แล้วมันสามารถ โอเค off no แพงนะ การดีไซน์อะไรของเขาแพง นะคะ It's okay thank you อ่า เอ่อเดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวเอจะเปิดไฟให้เพื่อนๆดูก่อนเพราะเวลานี้มัน เดี๋ยวเราจะพาไปดูห้องครัวนี่คือเรามาแค่อาทิตย์หนึ่งนะของกินเราเต็มเลย นะคะ
Hier ook niet.
ของกินเราเต็มเลยนะคะอันนี้ก็ <laughs> บรรดา ของกิน อันนี้ของดื่มของสามี อันนี้ของเรา นะคะ โต๊ะก็จะเป็นโต๊ะยาวอันหนึ่งนะคะ โต๊ะยาวอันหนึ่งแล้วก็ อืม จะเป็นโต๊ะ ประมาณนี้ โอ้ sorry
Afwasmachine.
ก็นี่นี่คือของเราอยู่กันมากันสองคนผัวเมียนะยังกันมากันหกสัปดาห์
Senseo.
นะคะ
Senseo.
อืมฮึ
Nee, afwasmachine.
อันนี้ อันนี้คือ เครื่องล้างจาน นะคะ อันนี้คือก๊อก
Senseo heb ik nodig.
อือฮึ
Die kan weg.
ยะ อันนี้ก็จะเป็นเอ่อตู้เย็นนะคะ
Hier glazen.
ตู้เย็นเนี่ยตู้เย็นเขาตอนแรกยังหาตู้เย็นไม่เจอตู้เย็นอยู่ไหนขนของมันตั้งเยอะตู้เย็นอยู่ไหน เนี่ยตู้เย็นเขาจุใจมาก
Dat is bestek.
อืม
Hier alleen die.
นี่คือช่องฟิตนะคะ นี่คือพวก ถ้วยชาม อะไรอย่างเงี้ย ยะ
Mixer.
ยะ อันนี้เป็นเอ่อ เตาอบไมโครเวฟนะคะ เนี่ย
Hier is bestek.
อ่าฮะ
Hier nee.
อ่าเตาอบไมโครเวฟอยู่นี่ นี่ก็จะเป็นเครื่องครัวทัพพีนะคะ นี่ก็จะเป็นพวกเตาปิ้งขนมปังอะไรอย่างเงี้ยนะคะเพื่อนๆนี่ก็จะเป็นพวกเครื่องครัวเหมือนกันนะคะนี่ก็จะเป็นเครื่องครัวเหมือนกัน Beter dan vroeger, toch?
Nou, much beter.
Much beter.
Ja.
ลุงฮันบอกดีกว่าตอนที่เรา ไป holiday รอบแรกนี่ทำขนมทำอะไรได้หมดทุกอย่าง
Kijk, die staafmaker.
เลย
Wat is dit?
วิธีนี้พวกเครื่องทำขนมทำอะไรได้หมดทุกอย่าง
Oh, voor pan op, dan kan die warm blijven.
Ja?
Je doet uh, kaas in
ฮะ
en een pan en dan is die warm.
อ้าวเลอะแก้วอืมอืมมีกาแฟ อันนี้ก็จะเป็นเตาแก๊สนะคะ ในส่วนตรงนี้ก็จะเป็นเตาแก๊ส sorry ฮะ นี่ อันนี้ก็จะเป็นจานชาม เยอะนะ นี่จะเป็นหม้อกับกระทะเนี่ยนะคะให้เพื่อนๆดู อันนี้เครื่องทำกาแฟสด อันนี้ fresh coffee มากกัน
Ja.
นะคะ นี่ก็จะเป็นแก้วไวน์นะคะเพื่อนค่ะโอ้ลุงฮันบอกว่ามันมันดี ดีกว่าโตดีกว่า เดี๋ยวเราไปดูข้างบนกัน ดีกว่าเขาเรียกอะไรอะดีกว่าตอนที่เราไป holiday หลังแรกนะคะสาเหตุที่เอาบ้านเป็นหลังๆนี้เพราะว่าเราไม่อยากอยู่โรงแรมเราอยู่โรงแรมเราก็จ่ายคืนละร้อยกว่าร้อยกว่า มันมันเรามาอยู่ตรงนี้เราทำอาหารได้มีหลายห้องใครอยากมาหาเราก็มาได้ถ้าเราอยู่นานอะไรอย่างเงี้ยนะคะเดี๋ยวจะให้ดูตรงนี้ในโซนที่เรา ตรงนี้จะมองเห็นข้างล่างเลยนะคะมองเห็นมุมข้างล่าง อันนี้ก็คือแบบว่าที่ลุงฮันปิดเปิดเมื่อกี้เป็นหลังคาปิดเปิดได้ก็เป็นม่านอะม่านสไลด์อะนะคะตรงนี้ก็จะเป็นซาวน่านะคะเพื่อนๆอันนี้ก็ห้องซาวน่านี่ไงต้องมีบ้านที่มีซาวน่าเท่านั้นลุงฮันแกถึงจะเอารู้เรากว่าจะหามาได้นะคะ กว่าจะหามาได้ บ้านที่มีซาวน่าโหยนี่หลุดจองมานะ เรานั่งจ้องอยู่ทั้งสองวันอะตาลายมากเลย แล้วต้องเป็นบ้านลักษณะนี้เท่านั้นลุงฮันถึงจะเอา นะคะ เดี๋ยวเรามาชมห้องข้างบนกัน ห้องข้างบนกันก็จะเป็นอยู่ไหน ลักษณะแบบนี้นะคะ ในความรู้สึกของเอคือมีความรู้สึกว่ามันดี มันกว้างนะคะเนี่ย มันกว้างมากเลย เพื่อนๆเห็นไหม มันกว้างมากเลย เราบอกลุงฮัน เดี๋ยวเราจะนอนห้องละคืน ห้องละคืนนะ <laughs> ลุงฮันบอกเธอจะบ้าเหรอ บ้าอะไรอ่ะ เราจะนอนห้องละคืน ห้องละคืนมันผิดตรงไหน เรามีความรู้สึกว่าเขาปูผ้า เขาเปลี่ยนผ้าปูให้เราทุก ทุกชิ้นน่ะ เออ เขาเปลี่ยนผ้าปูให้เราทุกชิ้นน่ะ นะคะเพื่อนๆ มันไม่เหมือนบ้านหลังแรกที่เขาไม่ยอมเปลี่ยนผ้าปูเลย คือเราที่เราไป holiday บ้านหลังแรกที่เราไป holiday เขาไม่เปลี่ยนผ้าปูให้เราเลย แต่เรามาอันนี้เขาเปลี่ยนผ้าปูให้ ทุกชิ้นเลย นะคะ แล้วก็นี่คือ อ่า ตู้เสื้อผ้าก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ ห้องน้ำเขาไปดูห้องน้ำเขา ห้องน้ำเขาแบบเรามีความรู้สึกว่าบ้านนี้เขาทำห้องน้ำแบบ คือเปลืองพื้นที่มากเลยอะนะคะ มันกว้างอะกว้างได้แบบ คือได้ห้องนอนห้องหนึ่งเลยอะ มันกว้างเกินอะแล้วมีความรู้สึกว่าเขาทำห้องน้ำกว้างมากเลยนะคะเพื่อนดู เขาทำห้องน้ำแบบ กว้างแล้วก็แบบ สะอาดนะคะ ดูหน้าคนไทยทำหน่อย <laughs> นะคะก็ จะเป็น bath shower นะคะ เนี่ยดู เนี่ย มีความรู้สึกว่าเขาทำห้องน้ำเยอะเกินนะคะ จริงๆแล้วห้องน้ำน่าจะแค่ครึ่งนี้ก็เหลือเฟือแล้วใช่ไหม แต่นี่โหเขาทำห้องน้ำมาแบบ คือเขาทำมามาเยอะอะ อย่า นี่ เขาทำห้องน้ำกว้างเกินนะคะ กว้างจนเรามีความรู้สึกว่ามันกินพื้นที่ไป แต่ห้องนี้ก็กว้างนะ ห้องนี้ก็กว้างมากเลย จริงแล้วห้องนี้มัน คือมันเป็น คือมันมีเตียงเด็กด้วยนะ เอาเด็กมานอนได้มุมนึง อะไรอย่างเงี้ย ห้องนี้ก็กว้างนะ หนึ่งสอง สามสี่ ห้าหก หลังนี้อยู่ได้ หกเจ็ดคนแปดคนได้ นะคะ เนี่ยห้องใหญ่สุดละห้องคือห้องนี้ห้องใหญ่สุดละ นะคะ เดี๋ยวเราไปดูห้องนี้กัน นะคะเพื่อนเดี๋ยวเราไปดูห้องนอนห้องนี้กัน นะ นี่ห้องนอนห้องนี้ก็คือ ห้องนี้เป็นห้องที่พอดีนะในความรู้สึกของเอห้องนี้เป็นห้องนอนที่พอดีมาก นะคะก็คือไม่กว้างไม่ใหญ่ ไม่ใหญ่ไม่ ไม่ใหญ่ไม่กว้างกำลังดีนะคะมาดูห้องน้ำเขา <laughs> ห้องน้ำเขาอีกแล้วค่ะห้องน้ำเขาใหญ่มากเลยนะคะห้องน้ำเขาเนี่ย เนี่ย เขาจะใหญ่มากเลยดูห้องน้ำเขาอาบน้ำแต่ละที เขาทำห้องน้ำเขาทำพื้นที่ห้องน้ำได้แบบ คือเขาทำแสดงว่าเป็นคนชอบอาบน้ำเป็นคนที่ ชอบทำอะไรแบบ ห้องน้ำอ่ะเขา ห้องน้ำเขาใหญ่เกินนะคะในความรู้สึกของเราอ่ะ ห้องน้ำเขากว้างมากเลย แล้วก็สะอาด นะคะสะอาดกว่า สะอาดกว่าบ้านที่ผ่านมานะคะ ก็เนี่ยรีวิวให้เพื่อนๆได้ดูกัน อืม นะคะ ก็มีเท่านี้ค่ะก็ห้องหนึ่งอ่ะมีเตียงเด็กด้วยนะมีห้องหนึ่งสองสามสี่ห้าหกก็นอนได้ ประมาณเจ็ดแปดคนนะคะแต่ถึงมีแค่หกเตียงแต่ว่ามันมีเตียงเสริมของเด็ก นะคะมันจะมีเตียงเสริมของเด็ก เนี่ย เตียงเสริมของเด็กจะอยู่ห้องนี้ คือเขาเอามาไว้นะคะถ้ามีเด็กก็เอาไปใช้ได้อะไรอย่างเงี้ย เขาก็เตรียมพร้อมให้ทุกอย่างอะไร ตรงนี้ก็จะอาจจะเป็น พวก ห้อง เขาเรียกห้องอะไรอะ ที่เวลาเราทำกับข้าวอะนะคะเพื่อนๆ ก็เรียกไม่ถูกหรอก ดูดกลิ่นอะไรอย่างเงี้ยดูดควันดูดกลิ่นอะไรอย่างเงี้ย นะคะเพื่อนๆเห็นกันจุใจแล้วใช่ไหมคะมาดูราคากันนะคะว่าบ้านหลังนี้ราคาจะอยู่ที่เท่าไหร่ บ้านหลังนี้ปกติราคามันจะอยู่ที่ประมาณ สองร้อยกว่า นะคะ สองร้อยกว่าแล้วทีเนี้ยมันลด มันลดยี่สิบเปอร์เซ็นต์หรือไงนี่แหละนะคะมันจะเหลืออยู่ที่คืนละสองร้อยยูโรตอนนี้ที่เอจองก็คือเอจองก็คือคืนละสองร้อยยูโรแต่เอต้องจ่ายภาษีต่างหากด้วยนะ ก็เท่ากับว่าอาทิตย์หนึ่งเอก็จ่ายไปพันกว่านะคะพันกว่ายูโร ก็ราวๆประมาณเอ่อหกหมื่นประมาณ ห้าหกหมื่นนะคะนะอาทิตย์หนึ่งนะประมาณห้าหกหมื่นนะคะเพื่อนๆ ก็ถามว่าคุ้มไหมกับการที่เรานอนอย่างนี้คุ้มค่ะเพราะหนึ่งเราได้ทำกับข้าวเองสองเราได้บ้านใหญ่บ้านกว้าง นะคะ แล้วเราสามารถพาเพื่อนมาก็ได้พาครอบครัวมาก็ได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะแนะนำนะเพื่อนๆแต่ว่าต้องบอกเลยนะว่า เอ่อต้องจองแต่เนิ่นๆนะเพราะว่าถ้าเราไปจองเนี่ยของเอเนี่ยหลุดมานะเอถึงถึงจองได้นะถ้าไม่หลุดมาเราไม่มีทางได้แน่นอนเลยบางทีเหมือนประมาณว่าเขาปล่อยไง เขาปล่อยเขา cancel เขายกเลิกก็คือ เราก็มีโอกาสได้มาจังหวะนั้นพอดีเราก็เลยได้บ้านหลังนี้นะคะเพื่อนๆ ก็เอามาให้เพื่อนๆได้ดูได้ชมกันนะคะเดี๋ยววันนี้เอขอตัวก่อนแล้วค่ะเดี๋ยวไปจัดเอ่อของใส่ตู้เย็นแล้วก็ทำกับข้าว ให้ลุงฮันนะคะ ทำกับข้าวให้ลุงฮัน ไปแล้วค่ะเดี๋ยวเจอเจอกันคลิปหน้านะคะว่าเอ๋จะพาไปทัวร์ที่ไหนบ้างวันนี้พาเพื่อนๆทัวร์บ้าน holiday ที่เกาะ Texel แล้วนะคะเดี๋ยวไปทำกับข้าวกิน ไป อะไรกินเดี๋ยวก็จะถ่ายให้เพื่อนๆได้ดูตอนต่อไป อีกนะคะ คลิปนี้เอาแค่นี้ก่อนไปละบ๊ายบาย